ขอส่งความรัก ความระลึกนึกถึงความปรารถนาดี ถึงทุกท่าน วันนี้ การ ปวดเหงือกและฟันค่อยทุเลาเบาบางลง และวันนี้เป็นวันโกน พรุ่งนี้เป็นวันพระ ขอให้ท่านทั้งหลายได้เปิดฟังตอนนอนเถิด เป็นการสวดมนต์เสริม ความสบายอกสบายใจกับพวกเราที่รับฟังเสียงตามสาย อันดับแรกจะได้สวดบารมี30ทัศ นะโดยท่านทั้งหลายนอนฟังไปหรือเปิดฟังไปก็เชื่อว่าจะทำจิตให้เป็นสมาธิได้ระดับหนึ่ง นะ โหมิเตชวาโหมิเตชวาโหมิเตชวา ขอให้ตัวข้าพเจ้าและผู้ที่ได้ยินเสียงนี้ พูดคิดทำสิ่งใดจงมีเดชมีอำนาจประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพแข็งแรงตลอดกาลนานเป็นนิจนิรันดร์เทอญ ต่อไปเป็นการ ว่าบารมี30ทัศนะ <coughs> ทานบารมีสัมปันโนทานอุปบารมีสัมปันโนทานปรมัตถบารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาศีลบารมีสัมปันโนศีลอุปบารมีสัมปันโนศีลปรมัตถบารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาเนคขมมะบารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปบารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถบารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญญา บารมีสัมปันโนปัญญาอุปบารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถบารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา วิริยะบารมีสัมปันโนวิริยะอุปบารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถบารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ขันติ ปรมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัจจะปรมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควา อธิฐานปรมีสัมปันโนอธิฐานอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาเมตตาปรมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาทัสสะปรมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปรมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะมามิหัง ต่อไปจะเป็นบทนมัสการพระเกศแก้วจุฬามณีตั้งจิตกันให้ดีนะญาติโยมพึงสดับตับฟังด้วยความตั้งจิตตั้งใจนะ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไล่ลงขอให้จิตจำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วให้แค้วหมู่มารขอให้ท่านพระสิอานข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุฬามณีเจดีย์สถานเป็นที่ไหว้ที่สักการกุศลสัมปันโนอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระธรรมเจ้าของพระพุทธองค์เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไล่ลงขอให้จิตจำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แค้วหมู่มารขอให้ทันพระสิอานข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุฬามณีเจดีย์สถานเป็นที่ไหว้ที่สักการกุศลสัมปันโนอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระสังฆเจ้าของพระพุทธองค์เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไล่ลงขอให้จิตจำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แค้วหมู่มารขอให้ทันพระสิอานข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุฬามณีเจดีย์สถานเป็นที่ไหว้ที่สักการกุศลสัมปันโนภควาติ ต่อไปเป็นบทพระคาถาโพธิบาทพิเศษนะ อิติปิโสภควาพระพุทธคุณังอิติปิโสภควาพระธรรมคุณังอิติปิโสภควาพระสังฆคุณังทุกขโรคพยังวิวันเชยเยหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายข้อเสนียดจังไรหายไปจากพวกเราทันทีวิวันเชยเยสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์ข้างคืนสัพพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์ เดือนเคราะห์ปีเคราะห์ดีเข้ามาเคราะห์ร้ายออกไปขอให้มีชัยชนะมงคล ลาภผลภูลทวีคุ้มโทษทิโทสาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาสัพพะลาภังพระวันตุเมละขันตุสุลาขันตุ ต่อตอนนี้ไปเป็น บท อุเทนเป็นคาถาบูชาพ่อคุณพ่อพ่อคุณแม่คนที่บูชาพ่อแม่นั้นไม่เคยตกต่ำเจริญรุ่งเรืองเกาะที่เรามีความ กตัญญูเป็นเกาะป้องกันเหตุเพศภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งจิตตั้งใจพึงสดับตับฟังมนต์บทนี้นะอเปตยาจาคุมาเอกราชาหรินสวรรณโนปทวินปภาโสตังตังนมัสสามิหรินสวรรณโนนางปทวินปภาสังตยะจขุตาวิหเรมุทิวสังเยพามนาเวทกุสัพพธรรมเมเตเมนโมเตจมันปาลยันตุนมาตุพุทธานังนมาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวาโมโรจลติเอสนา พระปริตต่อตนี้ไปเป็นคาถานกคุ้มหมายถึงคุ้มครอง ตัวเราเองคุ้มครองบ้านเรือนคุ้มครอง ทรัพย์สินสมบัติคุ้มครองทุกสิ่งทุกอย่างนะตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะ อัตถิโรเกสีลคุโนสาจังโสเจยนุทิยาเตนะสัจเจนกาหามิสัจจกิริมนุตรังอาวาจิตวาธรรมพรังสลิตวาปุพเกชิเนสัจจะพรมวสายสัจจะกิริมกาสารสันติปาขาปัตนาสันติปัฏฐาวจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตะเวทะตปัตเมสัจจกเตไมหังมหาปัจจลิโตสขีวัชเชติโสละ โส อุทกะโส อะไร วัชเชติโส ละสะกรณี กล กะกะลีสานิอุทกังปัตตวายถาสขีสัจเจนเมสโมนติเอสาเมสัจจปารมีติ บทนี้ญาติโยมเป็นบทโพชฌงคปริตถ้าใครมีทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บก็หายสิ้นสาบสูญไปนะตั้งจิตให้ดีนะ โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมเปติปัสสาติโพชฌังคาจตถาปเลสมาตุเปขโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทขาตาภาวิตาภวรีกตาสังวัตตันเตพิญญายนิพพานายจโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหนตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนาโถโมคคัลลานันจกาสปังคิลาเนทุขิเตทิสวาโพจังเกสัตเตสยิเตจตังอภินันทิตวาโรคามูจินสุตังคเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหนตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครันเยนาภิเปสิโตจุนทัตเถเรนตันเยนะ ตันเยวะพนาเปตวานสาทลังสัมโมทิตวาจอาพาธาตัมหาวุธาสิฐานโสเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหนตุสัพพทาปหีนาเตจะอาพาธา ตินนามนามปิมเหสินางมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปาติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหนตุสัพพทา บทต่อจากนี้ไปขอให้พวกเราตั้งจิตให้เป็นสมาธิคิดสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองตลอดกาลนะสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจยังพรังอรหันตานังสเตเชนะลังขังพันธามิสาปาโส บทนี้ขอให้เรามีสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะลาภยศสุขสรรเสริญเจริญรุ่งเรืองกับผู้ที่มีสัมมาปฏิบัติ โดยทั่วกันนะอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยศวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา สุนัตขัดตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมหูโตจะสุยิทังพมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทีเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตัตเถปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาพธรรมาพสังฆานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเต สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง ขอลาภยศสุขสรรเสริญความมีกตัญญูกับบิดามารดา ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันจงบังเกิดกับพวกเรา หมู่ชาวพุทธ ขอให้ ประสบแต่ความสวัสดีมีชัยโดยทั่วหน้ากัน อันหนึ่ง ขอบอกแจ้งข่าวการกุศลว่า วันที่12 13 14 3วันนี้ จะมีผู้พิการทางสายตาเนี่ยประมาณสัก80คนหรือ100คนเนี่ย จะมาขอถือศีล 8นะปฏิบัติกรรมฐาน ที่วัดสุทธาราม นี่เขาเคยทำมาทุกปีเราก็เคยให้ความอนุเคราะห์เขามาเป็นประจำ หลายๆวัดที่เขาไปเขาก็ไม่อยากจะได้ หรือว่าก็จะเป็นภาระนะแม้จะเป็น3วันก็ตามทีแต่เราก็มีผลกระทบมากเหมือนกันนะเกี่ยวกับการเลี้ยงดูอะไรเราก็ไม่เป็นไรเราก็เป็นใจนะ นอกจากนี้แล้วท่านทั้งหลายที่ได้เคยมาบูชาท้าวเวสสุวรรณมาบูชาพระเครื่องของวัดสุทธารามเพื่อมูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์เนี่ย เราได้เปิดศูนย์ไตมานานแล้วแล้ว เราเปิดศูนย์ตามาศูนย์ตาเนี่ยก็มีคนมาเข้าคิวคอยผ่า คอยลอกตาผ่าตาต้อตากระจกตาลมเหล่านี้เป็นต้นนะ เป็นร้อยๆรายตอนนี้ เราก็เลยตัดสินใจว่าตามกำลังของเราเนี่ย เราก็จะผ่าตัดให้30ดวง30ตานะ30ท่านเนี่ยนะในวันที่10 10 12 12 13 14วันละ10ราย10ราย10ราย3วันนี้นะ เงินที่เป็นค่าใช้จ่ายนี้นะ ก็คือการที่ท่านทั้งหลายมาร่วมสนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิ นะแล้วก็มาบูชาพระบ้างมาบูชาท้าวเวสสุวรรณบ้างที่ซื้อดอกไม้ธูปเทียนหน้าท้าวเวสสุวรรณอย่างนี้เป็นต้นก็ขอให้บุญกุศลเนี่ยจงเป็นผลสะท้อนย้อนกลับไปกับทุกท่าน ขอให้ไม่มีโรคไม่มีภัย ไม่มี อันตรายใดๆทั้งสิ้นขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีสายตากว้างไกลสืบต่อไป และขอให้ทุกคนจง หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจังไรหายไปจากพวกเราทันทีสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุโวลาคันตุสุลคตุ นะ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ ความสุขความเจริญต่อตอนนี้ไปตั้งใจสวดมนต์ก่อนนอนกันทุกคนนะว่าพร้อมๆกันเลยก็ได้นะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สว่างขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดจงบังเกิดกับท่านทั้งหลายที่ได้ยินเสียงตามสายนี้โดยทั่วกัน น้ำมนต์น้ำมัดกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้เสนามณฑลเสนีมณฑลออกไปให้พ้นวินาศสันตุพุทธังมุทิยาคุจะเดินหนธัมมังมุทิยาคุจะเดินหนสังฆังมุทิยาคุจะเดินหนเดินด้วยพุทโธอิเตโตนะโมพุทธายะพุทธังมหาเถโรธัมมังมหาเถโรสังฆังมหาเถโรขอทุกท่านนี้จงเถโรด้วยพุทโธอิติโตนะโมพุทธายะมีสุขภาพแข็งแรงอโรคยาปรมาราภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดกับท่านทั้งหลายโดยทั่วกันพุทธังมหาเถโรธัมมังมหาเถโรสังฆังมหาเถโรพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษารักษาพวกท่านทั้งหลาย รักษาประเทศชาติบ้านเมือง ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบรมจักรีวงศ์ทุกๆพระองค์โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพรและสวัสดีอาจจะยาวไปหน่อยเพราะใช้ระยะเวลาถึง16นาทีกว่าเกือบ17นาทีขอทุกท่านจง ตื่นก็เป็นสุขหลับก็เป็นสุข ขอให้มั่งมีสีสุขโดยทั่วถึงกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร